วันนี้ทีมงาน 4Tree เดินทางมาที่ชุมพรอำเภอท่าแซะนะครับ มาพบกับเกษตรกรผู้ทำสวนทุเรียนนะครับ ในอดีตต้องบอกเลยว่าประสบภาระปัญหาหนี้สินมากมายใช้ปุ๋ยใช้ยาเยอะปีหนึ่งหลายแสน เดี๋ยวเรามาฟังจากปากเจ้าของสวนโดยตรงนะครับครับ คุณลุงสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ <coughs> ผมชื่อนาย
คุณลุงชื่ออะไรครับ แนะนำตัวกับผู้ชมครับ
Sanan Sunghangwa บ้านเกิดอยู่ที่อำเภอสตึกบุรีรัมย์ผมย้ายมาอยู่ ชุมพรนี่พ.ศ. 2515ผมเลยมาสร้างสวนอยู่ท่าแซะเนี่ยแต่ก่อนผมใช้แต่เคมี มาตอนมาใช้โฟทีนี่ประมาณได้จะเข้าปีพอดีแหละ
ตั้งแต่ปีที่แล้ว
ครับมีคนมาแนะนำให้ใช้ผมก็ทดลองดูผมอยากทดลองผมอยากลองของ
ตอนที่คุณลุงตัดสินใจใช้เนี่ยสภาพต้นทุเรียนของคุณลุงเป็นยังไงฮะ
โทรมครับโทรมมากมากเลย
โทรมจากอะไรครับ
มันก็เขาใช้สารเคมีก่อนผมให้เขาทำแบบเปอร์เซ็นต์น่ะ
อ๋อก็คือจะมีทีมมารับจ้าง
ครับ
ทำลาดสารเอาทุเรียนออกไปเต็มที่แล้วก็แบ่งกำไรกัน
ครับ แบ่งกำไรกัน
ในอดีตที่คุณลุงใช้สารเคมีเนี่ย บรรยากาศในสวนเป็นไงมีกลิ่นเหม็นตลอดไหม
สารเคมีมันจะเหม็นครับมันจะมีกลิ่นเราเดินเข้ามามันก็มีกลิ่น มันจำเป็นมันก็ไม่อยากใช้แต่จำเป็นก็ต้องใช้เพราะว่าถ้าไม่ใช้เราก็ไม่ได้อะไรเลย
แล้วลุงที่บอกว่าเป็นโรคไฟท็อปลงเนี่ยลุงก็ใช้เคมีตามที่เขาแนะนำมาตลอด20 กว่าปีเลยแล้วมันหายไหมครับ
ครับ มันก็ไม่หายมันก็มีพอฉีดมาเสร็จมันก็มันอยู่งั้นแหละพอหลังจากนั้นมาผมไม่ไหวแล้วโทรมผมก็ใช้ยาใช้มาประทางประเทามาพอดี
มันก็เหม็นฟุ้ง
โฟทีมาเอานี่มาฉีดเลย
ฉีดทั้งหมด16 ไร่เลยไหมเนี่ยอันนี้ 16 ไร่เนาะ
ครับฉีด ครับฉีดหมดเลย
กี่ร้อยต้นนะ16 ไร่
ประมาณ 100-200นี่แหละ
ของคุณลุงวิธีใช้ผสมฉีดยังไงครับ
ผมก็อันนี้2 ซอง ครับ2 ซองแล้วก็ตัวนี้ครึ่ง
ตัวนี้ 2 ซองตัวนี้ครึ่งลิตร
ครับผมฉีดวันแรกปุ๊บฉีดเสร็จผมจะเอาตัวดำ ตัวดำนี่ก็ครึ่งไอ้ตัวนี้ก็2 ซองฉีดดิน
เหมือนกันอ๋อ
เอาฉีดดินแล้วก็ฉีดลำต้นด้วย
ใช้ 4Tree กับเรสฉีดที่ใบ พอฉีดครบเสร็จปุ๊บมันออกมาก็ใช้
ครับ
4Tree 2 ซองกับแบ็คครึ่งลิตรฉีดลงดินรอบโคนเลย
ครับครับ เอาลงดินรอบโคนแล้วก็ฉีดลำต้นด้วย
หลังจากลุงฉีดไปแล้วเนี่ยฉีดกี่ครั้งถึงเกิดการเปลี่ยนแปลงครับ
ผมก็ฉีด2 ครั้ง2 ครั้ง3 ครั้งแล้วยอดมันจะออก
อ๋อ
จะต่อจะออกยอด
ออกใบใหม่แล้วมันออกแต่ใบอย่างเดียวไหมลุง
โอ้ยออกตัวใบก็ออกลูกด้วยออกดอกด้วยเต็มไปหมดเอาออกมันไม่หมดที่ลูกนี้
สมัยก่อนคุณลุงใช้ปุ๋ยใช้ยากี่แสนครับ
ปีทุกปีผมจะใช้ ใช่ต้นทุน ลงในสวนนะ เป็น 4-5 แสนนั่นแหละปีหนึ่งต่อปีนะ แล้วก็ได้ก็ปีละ2 ล้านไม่ถึง3 ล้าน มาใช่โฟทีมาก็มาใช่โฟทีปีนี้ ผมว่า ค่าต้นทุนก็ประมาณสักไม่เกิน200,000ทั้งค่าปุ๋ยค่านี้ด้วยหรือแสนกว่าๆนี่แหละ ผลลัพธ์จะออกมาไม่ต่ำกว่า ปีนี้ ตกเข้าไป3 ล้าน4 ล้าน
ลดค่าปุ๋ยค่ายาจาก 3-4 แสนมาเหลือแสนแสนนิดๆใช้ 4Tree ประมาณ 5-6 หมื่น 7 หมื่นถ้าจะใช้อีกรอบหนึ่ง กลับเป็นว่ารายได้ที่เห็นเนี่ยได้มากกว่าเดิมไม่ใช่หลักแสนนะครับ สูงกว่าเดิมเป็นล้าน
เป็นล้าน
คุ้มไหมฮะ
โอ้เกินคุ้มครับ
ฝากบอกท่านผู้ชมทางบ้านนิดนึงครับว่าตั้งแต่คุณลุงตัดสินใจใช้ 4Tree แล้วเนี่ยคุณลุงประทับใจสุดๆอย่างไรบอกท่านผู้ชมทางบ้านเลยครับ
มาใช้ในตัวนี้ผมลดต้นทุนเยอะแล้วก็มีกำไรเยอะแล้วก็หนี้สินผมก็ไม่มี หลังจากผมมาใช้นี่แหละผมบอกว่าปีนี้ผมจะไม่เป็นหนี้ใคร
ปีนี้คุณลุงยิ้มได้เพราะคุณลุงเห็นผลผลิตแล้วว่ายังไง4 ล้านแน่นอนวันนี้ทีมงาน 4Tree ขอขอบคุณคุณลุงสนั่นอีกครั้งครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สั่งซื้อโฟร์ทรีของแท้ต้องน้องเจนโฟร์ทรีเท่านั้นนะคะ